วันนี้มาแนะนำตัวช่วย ของคนที่เท้าไม่กว้างมาก ใส่รองเท้า ความยาวได้ แต่ว่ารู้สึกว่ารองเท้ามัน หลวมด้านข้าง ดิ้นดุกดิกดุกดิกเท้าไหลไปมานะครับ ไม่อยากเปลี่ยนรองเท้าใหม่อะไรใหม่ หรือคนที่มีปัญหาวิ่งแล้วนิ้วชน เล็บดำ ผมลองใช้คู่นี้แล้วถือว่าผ่านเลยทีเดียว เป็นยี่ห้อ Xzelix Xpress Grip ตัวนี้จะเป็นรุ่น Express นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยนะ จะเป็นถุงเท้าข้อสั้น ขออภัย มีที่ดึง มีแถบด้านหลัง รัดช่วงเอ็นร้อยหวายนะครับ แถบนี้แน่นชัดเจน คือประคองเอ็นร้อยหวายได้ดี แต่จุดหลักที่จะบอกก็คือ เจ้าปุ่ม ยางทั้งหลายนี้ นี่เพิ่งวิ่งเสร็จสดๆนะครับ ปุ่มยางเนี่ย จะเกาะพื้นทำให้เท้าเราเนี่ย ไม่เลื่อนไปด้านหน้า ลองนึกภาพดูคือมันเกาะอยู่อย่างนี้ แทนที่เท้าเราจะเลื่อนไปด้านหน้าได้ นะครับ มันก็จะเลื่อนไม่ได้ เพราะว่าปุ่มยางเนี่ยเกาะอยู่กับพื้น ลองสังเกตดูไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่า ถ้าดูดีๆ จะเห็นรอยจุดดำๆดำๆอันนั้นเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมใส่แต่คู่นั้นเป็นสีดำยางเป็นสีดำนะครับ ก็จะทิ้งรอยไว้นิดหน่อยจะมีแค่ข้อนี้ แต่ส่วนอื่นคือ เวลาวิ่ง เจ้าถุงเท้าคู่นี้ทำให้ เท้าเราเกาะกับรองเท้ามาก เท้าเราเกาะกับรองเท้าแล้วมีผลดีอะไร ข้อแรกคือเท้าไม่เลื่อนไปข้างหน้าครับ เท้าไม่เลื่อนไปข้างหน้าเสร็จ เราก็สบายนิ้วจะไม่ชนนะครับ เล็บก็จะไม่ดำ เล็บดำเนี่ยเกิดจากนิ้วชน ช่วงนี้ นะครับ มันสี นานๆเข้า เล็บก็ดำครับ สองคือ เวลาเรา ผลพลอยได้เนี่ย เวลาเราดึงเท้าครับ ดึงเท้า การดึงเท้าเนี่ย เราจะดึงรองเท้าได้แรงขึ้น อันนี้ผม สังเกตมานานนะ เพราะผมใช้ เจ้า Xzelix นี่มานานพอสมควรแล้ว ดึงเท้าปุ๊บ เราสามารถดึงเท้าไปข้างหลังได้แบบ ออกแรงได้เต็มที่มากขึ้น อันนี้ไม่อวยนะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น มันโอเคจริงๆ คือดึงเท้าแล้ว เหมือนรองเท้ามันติดเท้าขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ ส่งไป เราออกแรงได้เต็มที่ช่วงที่เราจะ toe off นะครับ ก็เลยอยากมาลองแนะนำดูว่า เปิดใจลองใช้ดูมัน โอเคเลยทีเดียว นะครับ กับถุงเท้า Xzelix อันนี้มันจะเป็นยี่ห้อแบบนี้เนาะ ก็ผ้าก็เป็นคูแม็กซ์ระบายได้ดี พอสมควรเลย ไม่ได้ร้อน ไม่ใช่โปร่ง ไม่ได้เป็นถุงเท้าโปร่งบางเย็นนะครับ เจ้านี่แต่ก็ระบายอากาศได้ดีจนถ้าผมวิ่ง 6 กิโลเนี่ย เท้าผมจะแห้ง จนกว่าผมจะมาหยุดเดิน คือเหงื่อไหลจาก ขาลงไป เยอะมากจากกางเกงจากเสื้อเยอะมากนะครับ แต่เวลาวิ่งเนี่ยเหงื่อที่ไหลลงไปเนี่ยไม่ทันลง มาถึงด้านล่างเท้า ก็โดนตรงนี้ซับไว้และแห้งหมดก่อน นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู โอเคครับ สวัสดีครับ